โอ้
เย่เย่เย่โอ้
อ้อ อ้อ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  หลาวหลาวทอง เธอนั้นอยู่นี่ เอ้า เธอนั้นอยู่ไหน เธอไปทำอะไรตรงนั้น ไปอยู่ในกันตรงนี้สิ ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาออกไปหนาไม่ใช่หนาเอาไม่ใช่ ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่กู เราไม่ใช่ใคร แล้วเธอล่ะ ชื่ออะไรบอกกันหน่อยสิ ไม่ตอบไม่บอกฉันไม่รู้เออไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเธอกินข้าวยังจ๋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 า ไม่กินจ้าฉันอิ่ม อิ่มอะไรไม่รู้แต่อยากถามเธอจริงๆ เธอชื่ออะไร ฉันชื่อใคร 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 ไม่ใช่หนาไม่ใช่ ไม่ฉันนั่นฉันไม่ใช่ใคร ฉันเป็นคนญี่ปุ่นหนา ญี่ปุ่นหยุนปี้ ญี่ปุ่นหยุนปี้เกาหลีกีเหลาแฮ่เกาเหลากีหลีเฮ้ย เฮ้ย ไปพูดอย่างนั้นเขาก็โกรธอะสิ ใครหรอไม่รู้ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา ไม่ใช่ฉันมาที่นี่ไม่ใช่หนา ฉันอยู่ที่ไหนไม่ใช่ ฉันอยู่ที่นี่อยู่กับใครอยู่กับเธอไงล่ะลืมไปแล้วเหรอเออแล้วอยู่กับเธอตอนนี้ที่นี่กี่โมงสิบโมงหวายไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาห้าโมงนั่นเอง
ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ถามจริงเลย เธอไปไหน เธออยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ เธออยู่ไหนฉันอยู่นี่
เอาละ
เย้หวัสดีครับหวัสดีครับแม่พ่อใครไม่รู้แต่หวัดดีไว้ก่อน แม่ใครไม่รู้อยากถามจริงๆแม่กินข้าวยังจ๋าแม่กินข้าวยังจ๋าแม่กินข้าวยังจ๋าอ๋อไม่ได้ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาแม่อยากมาอยู่กับฉันแม่เป็นใครพ่อเป็นใคร ก็ไม่รู้ไม่ใช่เขา
ไม่รู้ว่าร้องเพลงหรือพูดเอา